ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
เอ้ยสวัสดีครับ
ไปไหนกันครับเนี่ย
วันนี้ไปไหนกัน
วันนี้เราจะไป
ยังไม่บอกยังไม่บอก
ไปเที่ยว
อ๋อเหรอ
เฮ้ยบอกแค่นี้แล้วกัน
ว่างขนาดนั้นเลยนะครับผม
รู้แต่ว่าสนุกแน่นอนอ่ะ
อ๋อ เป็นสถานที่ที่เราต้องบอกว่า
ฮอตฮิตที่สุดตอนนี้
ต้องบอกว่าดีที่สุด
ใกล้กรุงเทพ
ไว้พี่ด้วยเป็นไว้พี่เลย
เป็นวัยพวกพี่เลยกันใช่ไหม แล้วเขาบอกว่า
มัน
เป็นสวนสนุกนะ
อ้าวนี่คือใบแล้วนะ
เป็น
ใบแล้ว
ไงสวนสนุกที่ใหญ่มากด้วย
ใช่
แต่ที่ไหน
จะเป็นที่ไหนใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
รอดูรอดูแหว ว้าวถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ฮาร์เบอร์ พัทยาครับผม
The Family Paradise ครับผม
ศูนย์การค้ามหาสนุก
โอ้โห
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันเนี่ย
เล่นของเล่นมากมายที่น้องๆก็คอยบอกตลอดว่าเมื่อไหร่จะมา
ใช้คำว่ามาเที่ยวทั้งห้างดีกว่า
ทั้งห้างเลยเหรอ
ห้างเลย
เอานี่สรุปเราจะวนทั้งห้างเลยเหรอ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูทุกชั้นทุกที่ทุกตารางนิ้ว
โอ้โห นึกว่าได้มาแค่สวนสนุก
คือห้างเนี้ยอยากจะบอกมาแล้วครบเลย
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
ไปดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรต่อไป
เอ้ย สวัสดีครับ
ถึงแล้วนี่คือที่ไหน
นี่คือฮาร์เบอร์แลนด์ครับผม
สวนสนุกในร่มใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลย
ใช่ครับ
อยู่ที่พัทยาเหรอ
ใช่ครับอยู่ที่ฮาร์เบอร์ พัทยาห้างฮาร์เบอร์ พัทยาครับ
ชั้น 7ขึ้นมาเลย
ใช่ครับผม
ไปดู
ขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้ขึ้นลิฟต์ก็ได้
ใช่ครับหรือปีนได้หน้าต่างก็น่าจะได้อยู่
ไปเถอะไปเลย
โอเคโอเคโอเคอ่ะไปปึ๊บ ตรงนี้นะครับเป็นโซนที่ ให้น้องๆนะครับระดับ 18 เดือนนะครับถึง 3 ขวบนะครับซึ่งมันไม่ใช่ที่ของพี่นะฮะ <laughs> ดูนิดนึงก่อน นี่ตามไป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  นี่ฮะพี่เฟิร์นทำอะไรครับพี่เฟิร์น
อันนี้มันเป็นโซนที่แบบว่าให้เด็กเสริมสร้างพัฒนาการ แบบน้องๆตัวเล็กๆ
ใช่
อันนี้พี่เฟิร์นเด็กโขงครับ
ใช่พี่โอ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  เอามือปิดด้วย
อันนี้เป็น มินนี่เมาส์ตาแดงครับอันนี้เดี๋ยวต้องไปหาหมอแล้ว
เย้นี่คือ ห้องจัดเลี้ยง อันนี้เป็นห้อง mermaid นี่เลย โต๊ะน่ารักฟรุ้งฟริ้งที่นั่ง
โอ้โห โอเค
ตอนนี้จะมาดูว่าพี่อิงจะคารู้หรือเปล่า ว้าว ว้าว
เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปข้างบนครับนี่เป็นหอคอย
ย่องพี่ขออย่างหนึ่งนะครับ
ให้ดู
ไม่ร่วงลงมาข้างล่างนะครับ เพราะว่านี่คือพี่เลยนะครับ
นี่คือ ชีวิตของพี่เลยนะครับ
เขียนขึ้นไป ได้ไหม แหวกให้อ่ะ
ไปครับ เราก็นอนครับ
นอนแล้วค่อยพลิก
มา เวลาขึ้นเองขึ้นลำบากไงไหมครับ เอาขึ้นทางนี้
เอาจริงเหรอขึ้นทางไหนครับผม
ขึ้นทางนี้ครับ
นี่ฮะโอ้โหเอ้ย
เนี่ยขับตัวโยนเลย ขับตัวโยนเลยครับผม
มาเลยมาเลยเย้ ว้าว เป็นไงบ๊ายบายหน่อย ขึ้นไปจนถึงข้างบน นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไม่ไป
เป็นไรเดอร์ที่เบรกต่อทาง วิ่งอย่างเดียว
เดี๋ยวเราวิ่งไป
วิ่ง
อ๋อเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเราลงนี่กัน เดี๋ยวเราลงนี่กันเดี๋ยวเราไปเจอกันในอุโมงค์ครับผม
โอเคครับ ค่อยๆใจเย็นนะ
แล้วตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ตรง จุดสูงที่สุดแล้วมั้ง ใช่ครับสูงสุดแล้ว นะ สูงมากดิ ตึก3ชั้นน่ะเขาบอกตึกที่นี่สูงเท่าตึก3ชั้น เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นต่อ
หนูลงกับหมา ไม่ต้องโหนด้วย ให้ทำอะไร
ไป
เอามาเลยอ่ะหนูลงมาของพี่เร็วๆอ่ะ
จะขาดอะไรอีกหลายรอบเลย
อุโมงค์มหาสนุก โอ้โห
แห่
เฮ้ย
ไป
เจอวันนี้เจอแฟนคลับเยอะเลย สนุกไหมสนุกไหมสนุกค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มันเปิด ปกติอะเราเคยแต่ลงบันไดเลื่อนลงลิฟต์ใช่ไหมครั้งนี้พี่เฟิร์นจะลงสไลเดอร์นี่ เขามีแบบนี้ด้วยนะตามไปเลยดีกว่า ว้ายเดี๋ยวบอกช้าไง ไหนบอกว่าช้าไง โอ๊ย อ๋ออารมณ์แบบว่าชักโครกอะมันเป็นแบบนี้ ชักโครกนะ มันแบบนี้
แม่จ๋าแถวนี้ไม่มีข้าวให้กินเลยจากกับถังขยะบ้านเราไหม
เนี่ยนี่เรื่องมันกระพริบได้หิ่งห้อยอ่ะแม่ทีก็ซื้อนั่น เรื่อยๆมาไม่ ไอ้เอ้ได้กินเขาแล้วเรื่อยๆกิน เหลือไอ้ตัวสีม่วงอ่ะใครก็ไม่รู้กิน
กินให้หมดก่อน
กินให้หมดเฮ้ยอย่าไปสู้กับเขา ขาวแดงห้ามจอด
การจราจรติดขัดอย่างนี้ยังจะจอดอีกเหรอ
เฮ้ยไอ้ทำไมเขามีไอ้
เนี่ยพี่อยากรู้นะครับน้องๆครับพี่อยากมีธงชาติต่างๆมีลายต่างๆครับผมพี่ต้องทำ
ตกแต่งเยอะจัง ขวดมันก็เหมือนนะพวก
ถังขยะเนาะ
ยาพิษอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า คือแปลแล้วมันคือลูกอมเปรี้ยวมาก เปรี้ยวจนแบบ แทบจะมีพิษอ่ะแทบจะแบบคายทิ้งอ่ะ
นี่ข้างล่างเขาเขียนว่า hazardously
Sour candy
นั่นหมายถึงว่าเป็นลูกอมอันตราย
เปรี้ยวอันตรายว่างั้นเถอะแบบ
คือมันกินได้แหละ
กินได้แต่มันเปรี้ยวมากช็อกโกแลต